สวัสดีค่ะ เรามาพบเจอกันแล้วนะคะ ที่ช่องแม่บีเอนจอยค่ะแม่ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่น้องแก้วรีวิวสินค้าค่ะ งาน อี พี สามร้อยแปดสิบหก งานผ้าซิลค่ะคุณแม่จ๋า อกตัวนี้วันนี้น้องแก้วเสิร์ฟที่งานอกสาวอวบให้เลย อก ห้าสิบ นิ้วถึง ห้าสิบสอง นะคะ ฉะนั้นใครที่อก ห้าสิบ เป๊ะ เป๊ะ เด๊ะ เด๊ะ ก็สามารถใส่งานตัวนี้ได้ค่ะ ความยาว สามสิบ นิ้วใส่แล้วคุมสะโพก สวยเก๋น่ารักมากๆเลยแม่ งานผ้าซิลจะเป็นงานลินินผสมผ้าไหม ราคาก็น่ารักนะคะ สองร้อยสิบ บาทเท่านั้นเลยค่ะ เกรดงานดีเกรดงานคุณภาพแบบนี้เดี๋ยวน้องแก้วจะให้แม่ดูใกล้ๆนะคะว่าสินค้าตัวนี้คุณภาพเนื้อผ้าเป็นแบบไหนค่ะ ลายผ้าสวยงานผ้าดีมากนะคะ ทรงคอจีนค่ะแม่ กระดุมใต้อก แขนจะเป็นงานทรงแขนบอลลูนนะคะ คุณแม่จ๋า ลายผ้านี่เป็นเส้นทอแบบว่าละเอียดมากๆนะคะ ผสมกับงานผ้าไหม บนเนื้อผ้าจะมีความเงาค่ะ ทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังลวดลายทอสวยจึ้งมากๆเลยแม่ ราคาน่ารักที่สุด สองร้อยสิบ บาทเท่านั้นเลยนะคะ แม่จ๋า เดี๋ยวเราไปดูสีกันค่ะ สีแรกนะคะ ตัวนี้คุณแม่สามารถแจ้งกับน้องแอดมินได้เลยค่ะว่าสีขี้ม้า สีขี้ม้าสวยนะ เป็นสีที่แบบ เขียวเข้มๆนะคะ เขียวสวยมากๆเลยค่ะ สีขี้ม้านะคะ สนใจรับจับจองกันเข้ามาได้เลย ต่อด้วยนะคะ แม่จ๋าจะมีสีชมพู ออกโทนชมพูบานเย็น สีนี่คือขับผิวเวอร์เลยค่ะแม่ ใครจะรับสีชมพู คุณแม่แจ้งสีชมพูกับน้องแอดมินได้เลยค่ะ งานสวยงานเก๋งานดีแบบนี้รีบมาจับจองค่ะแม่ ต่อด้วยนะคะ แม่จ๋าสีเหลือง สีเหลืองที่น้องแก้วใส่นะคะ แม่จ๋าตัวนี้ ไม่ว่าแม่จะใส่ทำงานใส่ออกงานค่ะ ได้หมดทุกโอกาสนะคะ แม่จ๋าสำหรับตัวสีเหลืองตัวนี้ สวยเก๋น่ารักสุดๆกันไปเลย ต่อด้วยนะคะ แม่จ๋าจะมีสีส้ม ส้มโทนนี้นะคะ จะเรียกว่าส้มอิฐก็ยังได้เลยค่ะแม่ จะออกส้มเข้มๆ สีสวยๆ งานดีๆค่ะ เกรดดีงานคุณภาพ รุ่นตัวยาวใส่แล้วไม่ต้องกลัวเลยค่ะ คุณแม่จ๋า คุณแม่จ๋าไปใส่คู่กับงานกางเกงเลกกิ้งยังได้เลย เพราะว่ารุ่นนี้ใส่แล้วคุมสะโพกนะคะ ดีไซน์สวยงานเก๋ค่ะ ต่อด้วยนะคะ แม่จ๋าจะมีสีเขียว สีเขียวตัวนี้เป็นเขียวสว่าง เหมาะกับแม่ๆท่านไหนที่ชอบความสดใส ชอบความสว่าง ชอบความแจ่มนะคะ แม่จ๋ามาเอฟเขียวรุ่นนี้ค่ะ สวยเก๋อีกแล้วอีกหนึ่งตัวกันไปเลยนะคะ กระดุมใต้อกสามารถใช้ได้จริงทุกเม็ดเลยนะคะ แม่จ๋าสำหรับงาน อี พี สามร้อยแปดสิบหก ที่น้องแก้วรีวิวค่ะ ถ้าแม่ดูคลิปนี้แล้วแม่สนใจสั่งซื้อสินค้านะคะ เบอร์โทรศัพท์และ Line แอดแม่อยู่ตรงนี้ละนะคะ ถ้าแม่สะดวกนะคะ โทร คุณแม่โทรเบอร์ตามหน้าจอนะคะ แล้วแจ้งกับน้องแอดมินค่ะ ว่าสนใจสินค้าที่น้องแก้วรีวิว อี พี สามร้อยแปดสิบหก แล้วก็ตามด้วยสี จะรับสีขี้ม้า จะรับสีชมพู สีเหลืองสีส้มหรือว่าสีเขียวก็สามารถแจ้งกับน้องแอดมินได้นะคะราคาดีราคาประหยัดสองร้อยสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะสำหรับงานตัวนี้ค่ะถ้าคุณแม่นะคะสะดวก add ไลน์นี่เลยอย่าลืมใส่ตัว at ถ้าไม่อย่างนั้นจะหากันไม่เจอนะคะคุณแม่จ๋าราคาน่ารักสองร้อยสิบบาทค่ะนะคะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะกดถูกใจค่ะกด subscribe ช่องแม่บี Enjoy นะคะเราไลฟ์สดในทุกๆวันค่ะแม่จันทร์อังจันทร์ถึงอาทิตย์นะคะแม่จ๋าไลฟ์สดในทุกๆวันกันเลยนะคะใครสะดวกเข้ามาดูทางไลฟ์สดสามารถดูทางไลฟ์สดได้หรือว่าแม่แม่ท่านไหนที่ไม่สะดวกดูไลฟ์สดมาเจอคลิปน้องแก้วตอนนี้ก็สามารถสั่งซื้อสินค้าได้ค่ะงานสาวอวบงานสาว oversize สินค้าตรงปกแน่นอนค่ะที่ช่องแม่บี Enjoy นะคะสำหรับ อี พี นี้น้องแก้วต้องขอกราบลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะแม่กราบสวัสดีจ้า